มีคนนั่งซักผ้าและ
สั่งก็ไวมาก็ไวทำทันใจ เล่นเลยสุ่มเสี่ยงจังวะ
สวัสดีค่ะ
แล้ววันนี้ครับพบกับ Powerpuff
Challenge
แน่นอนคุณแบบวันนี้เราจะทำอะไรกัน
วันนี้เราจะมาแต่งกลสดค่ะเพื่อดูว่าวัดสติปัญญาวัดสมองประลองปัญญากันหน่อยค่ะว่า Powerpuff Gay นั้นโง่จริงที่เขาพูดไหม นะคะ
ไม่ต้องสืบ
กูตกภาษาไทยจ้ะ
เหมือนกัน
โดยที่น้องทีมงานของเรานะคะ ก็จะเขียนคำต่างๆเนี่ยมาให้ทั้งหมด 8 คำใช่และให้หยิบขึ้นมาพร้อมกับแต่งกลจากคำคำนั้นเรียงไปจนถึงคนสุดท้ายค่ะหลังจากนั้นเนี่ยคนสุดท้ายก็จะวนกลับมาเป็นคนที่หนึ่งวนอย่างนี้อยู่เรื่อยๆเรามาดูกันนะคะว่าการทดสอบสมองประลองปัญญาของเรานั้นจะฉลาดหรือโง่ที่เราคิดจริงไหมนะคะเริ่มเลยค่ะจากน้องเต้ค่
โอ้โหแปดคำเลยเหรอ
ครับขอ
ะ
มือปริศนาด้วยครับ
ตอนนี้เลย
ได้คำว่า
OnlyFans OnlyFans เว็บนี้ดีนักหนา
มีคนนั่งซักผ้าและ
หนึ่ง สอง
สอง
คนซื้อไปได้ดูสิ่งดีๆ
มีทั้งและในนั้นเอ่ย
OnlyFans ต้องเข้าแล้วนะตอนนี้ OnlyFans ต้องเข้า
หมุนค่ะหมุน หมุนนี่ดอกหมุน
ไป
หมุนหมุน
หมุน
แม่
ตื่นเต้นเหรอตื่นเต้น
มา
มือปริศนาค่ะ
มือที่ข้อที่สองนะคะข้อที่สอง7 ปีจาก7 วัน7 ปีหรือ7 หน
เราก็ทนฟันฝ่าเป็นนักหนา
ถึงแม้เหนื่อยร่างกายและกายา
หนึ่ง
ทุกคนหนาเกิดมาทำดีเอ่ย
หน้าน้องคือแบบมึงพูดเรื่องอะไรกันนะ
ดีไม่ดีก็แล้วแต่
เปลี่ยนวน
มึงคนสุดท้ายอ่ะมันน่ากลัวมันจะออก มา มา
โอ้ยหล่อเลย
จับผิด
จับผิดแล้วจับผิด
จะไปจับมือน้องเขาทำไม
มือ
อุ้ย
เรือ
พูดดิพูดดิพูดดิ
เรือดำน้ำ
เรือดำน้ำ
เรือดำน้ำ ที่ท่านนั้นสั่งมา
สุดอุราน้ำตามาจากไหน
สั่งก็ไวมาก็ไวทำทันใจ
ขอมอบให้ทุกๆคน นั้นโชคดี
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยน
ยืด
อีอะไรอะไรอีดอก
ไอ้เพื่อนแตกแบบ
เออ
เล่นเลยสุ่มเสี่ยงจังวะ
สวนสัตว์
โอ้ กูเห็นเป็นกระหลักแสบอีดอก
ถ้าพูดถึงสวนสัตว์ที่ฮิตฮิต
ส่วนดุสิตต้องมานั้นถูกไหม
แล้วตอนนี้สัตว์ทั้งหลาย
แล้วกันไกล
อยู่ยังไง
แล้วกันไกล
ไปถิ่นใด
ก็เดินไป ก็เดินไปเข้ากรงไงให้มึงชม
เออ
อุ้ยรอเลย หมอปลา ทุกคนว่าหมอปลานั้นปราบผี
การันตี มีผีที่ตรงไหน
เราทุกคน ก็ต่างรุ้นกันไป
หมอปลาไปไหน ที่นั่นทุบศาลเอ่ย
หมุนหมุนวาย
ไหนจกเลย ขอจกหน่อย วิพะโล แกงพะโล โอ้โหหม้อใหญ่ใหญ่
มีทั้งไข่มีทั้งไก่และเครื่องเทศ
ฉันชอบกินฝีมือแม่การะเกด
สุด create หม้อนี้ต้องลองกิน
หมุน
กูไม่อยากแดกพะโล้เลยอ่ะกูแบบ
วี
อะไร
จัสติน เพลง Baby มันเป็นเพลงของจัสติน
เราได้ยินจนคุ้นหูอู้เอวลอย ชอบ
ฉันร้องตามและแต่งหน้าจนหน้าลอย
วี
กูนั่งคอย กินโอเลี้ยง เคียงข้างมึง
อันสุดท้ายเหรอ
ผู้นำ ถ้าพูดถึงผู้นำใหญ่ๆ
อืม
จะเป็นใครไปไม่ได้ ต้องริบรู
ไม่จำเป็นต้องมีใบชะพลู
เพราะคุณบรูเป็นผู้นำ ใหญ่เอ่ย
เหนื่อยอ่ะ
กูเหนื่อยมากเลยอะคอนเทนต์เนี้ย
มึงเอาคือตอนที่เราคิดว่าจะทำคอนเทนต์เนี้ยตอนแรกคิดว่าสนุก
เออ มึงเครียดนะตอนนี้คือพี่เปียกแล้วนะ
เครียดเพราะว่าโจทย์ที่ให้มานั้นค่อนข้างยากค่ะ
โอ้ยคนเขียนโจทย์อ่ะ
เป็นโจทย์ที่แบบ
ยากมาก
ก็นี่แหละค่ะเป็นการทดสอบสมองประลองปัญญาของพวกเรานะคะทำให้รู้ว่าพวกเรานั้นโง่
โง่
จริง
โง่ถึงโง่ที่สุดนะฮะ
แล้วก็บอกไว้เลยนะคะว่าครูภาษาไทยไม่ต้องมาติเตียนนะคะเพราะว่าพวกดิฉันไปเรื่อย
ไปเรื่อยเลย
สปอนเซอร์เข้าได้
เข้าได้
เราสามารถแต่งกลอนให้ได้เลย
ได้ค่ะ
จริงๆนะอารมณ์แล้วไม่บอกระบุยี่ห้อแต่แบบนะอารมณ์
อย่างเช่นน้ำอัดลม อ่ะ เออเราจะไม่บอกน้ำอัดลม
เราจะเซ็นเซอร์ไว้เราจะเซ็นเซอร์ไว้
ถ้าพูดถึงน้ำอัดลม
แหม
พุงกลมป๊อก
เราต่างออกมันกี่อึกแล้วไม่รู้
รู้ใช่ไหม
พวก พวกคือพวกกูรู อยากให้มาลองดูกัน
ปุ๊บ
ต้องจบแล้ว
ไม่ใช่ไม่มีกัน
มึง มันไม่รอด มันพยายามไปมันก็ไม่รอดนะคะเอาเป็นว่าสปอนเซอร์เข้าได้นะคะก็จะได้แบบ
ถูก แต่งได้เลยถ้ามีเงิน
ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ
ใช่
ยังไงวันนี้ก็ Powerpuff Challenge นะคะก็เป็นการแต่งกลอนสนุกๆเนาะอย่าไปคิดมากอย่าไปซีเรียสนะคะแล้วก็
สนุกไหม เออ
อย่าพลาดพิงนะคะ
ใช่ค่ะ
เออ อย่าโยง
ยังไงก็
ลูกอีโยง
ขอบคุณมากนะคะยังไงก็
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ
กดแชร์กด ค่ะ
เรา
ครับ
นั่นแหละค่ะ
จะแปะไว้ตรงนี้
กด subscribe กดกระดิ่งกดทุกอย่างได้นะคะยังไงเดี๋ยวรอบหน้าเรามี
ไม่มี
challenge สนุกๆก็อาจจะมาทำให้ทุกคนดูกันอีกนะคะ
ได้
หรือถ้ามีอะไรอยากแนะนำคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างด้วยนะครับ
ค่ะ
ไม่เคยมี
ค่ะ ยังไงวันนี้ก็
ยังไงก็โควิดก็รักษาสุขภาพด้วย
ใช่ค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอก